Hi สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกับต่อตอร์ปิโดกันอีกแล้วนะครับ ยังไม่เข็ดนะครับ เรามาเล่นเกม horror กัน ชื่อว่าเกม Lunchy Horror นะครับ ซึ่งเป็น product ของเอ่อ Mister Beast Logan Paul แล้วก็ เค เอช ไอ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ที่เป็น product แบบนี้เลย แต่ว่าไอเกมเนี้ยมันน่าจะเป็น fan-made นะครับ เอามาเอ่อล้อเลียน product อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับ เราจะเจออะไรบ้าง จะเจอ Mister Beast ไหมไปไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์ให้ต่อตอร์ปิโดด้วยนะ อ่ะ มาแล้ว นี่สินะ โรงงาน Lunchy
That's a wrap on production for today. See you all again tomorrow to do it all over again,
แต่ว่า ของอ่า Mister Beast จะเป็น Lunchly นะครับ
again and again.
นี่ครับ มันเป็นขนมที่รวบรวมน้ำอะไรต่างๆ snack นะครับโอ้ยอันนี้โปชัว must eat food อืม โอเค โปชัวโปรโมท ตรงนี้มีอะไรไหม ข้างหลังมีให้สแกนนะครับ เราไม่สแกน เออเอ้ย เดี๋ยว นี่ก็โปชัว แล้วก็มีรูปเบอร์เกอร์ รูปคน เป็น founder ผู้ก่อตั้งนะครับ น่าจะเป็นผู้ทำเกมนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยทำไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็สร้างแบบนี้ขึ้นมา อ่ะ Start Product นะครับ เราจะมาทำขนมกัน
Now starting Lunchy production.
ชึบ มา อะไรลงมาก่อน มีไหมอุ้ย ลงมาแล้ว นี่มันคืออะไรอ่ะ
Next ingredient, non-processed cheese.
ถ้าของ Mister Beast จะ เป็นแครกเกอร์นะครับ อ่ะ เอาเดี๋ยว
Malfunction, malfunction.
ไม่ลงมาเครื่องเสียเหรอเนี่ย
Switch to manual mode.
Switch manual
Input ingredients manually.
อ๋อ โอเค เนี่ยมาถูกละ อันนี้ปะ อันนี้ไม่ใช่หรือว่าเดี๋ยวนะ กระโดดจึ๊บอึ๊จุ๊บกระโดดขึ้น อันนี้เก็บไม่ได้ อืม หรือว่า อ่า เปิดไฟฉายมาทางนี้เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง มีชีสอยู่ในนี้ แต่อันข้างล่างเก็บไม่ได้ อ่า เราเก็บอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเก็บยังไงวึบ ขึ้นมาสิ ขึ้นมา อ๋อ นี่ไงเขาสอนปึ๊บ โอเค ได้แล้วเรียบร้อย เราได้ชีสมาแล้ว เราจะเอาไปใส่ในเอ่อ product นั้น มาอุ้ยจุ๊บ ออกไป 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 เอาออกไป ออกไปสิ <laughs> ไม่ยอมออกอ่ะเฮ้ยคราวนี้แหละเอ้ย เอาไป เฮ้ย ได้สักที โอ้กว่าจะออกไปนะครับ เจ้าชีสบ้านี่ โอ้ขึ้นบันไดก็ต้องมีท่าแบบอึ๊จึ๊บจึ๊บช้าๆหน่อย <laughs> เป็นแอนิเมชันนะครับ นี่ถ้าเกิดเอาขึ้นมาได้ด้วยกันนี่ก็เอาขึ้นไปแล้วนะครับ มา เราจะเอาชีสไปใส่ช่องเอ่อช่องกลางใช่ไหมตามรูปเลย ฟึบ นี่ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขาดอีกสองชิ้นเท่านั้น เป็นน้ำดื่ม
Non-processed cheese accepted.
เอ้ยอะไร โอ้เฮ้ย อีกแล้ว อะไรเสียอีกอะ ความหลอนมาเยือนนะครับค้นหา Peak Energy นะครับ นี่น่าจะทางนี้แหละสีม่วงๆเอ้ย มีกริดเข้ามาด้วย อ่ะดูเหมือนว่าเราเริ่มท้องจะร้องแล้วนะครับ เริ่มหิวเต็มที่แล้ว อยากกินมากๆฮึบ มา โอ้โหเดี๋ยว นี่ไง น้ำดื่มนะครับ Peak Energy เราต้องเอาไปวางใส่ช่องนั้นเพื่อให้มันเต็มนะครับ เฮ้ยจุ๊บอึ๊บอ่ะโอ้ยทำไมมีภาพกริดเข้ามาเนี่ย ต้องมีอะไรแน่ๆ เฮ้ย ใครทำของตก เออจุ๊บ เออเฮ้ยเดี๋ยว ข้างบนมีเฮ้ยนั่นมันน้ำ Energy หรือเปล่า Peak Energy ข้างบน เมื่อกี้ทุกคน โอ้โห โอ้โห เจ้ามาสคอต Peak เป็น <laughs> เพิ่งเห็นว่ามันเป็นน้ำ <laughs> น้ำดื่ม Peak Energy โอ้ แลบลิ้นแผลบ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 เลย มันมีข้างบนทุกคนน้ำดื่มอันนั้นเอาแสดงว่ารางนี้ไม่ได้เหรอ เอาเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเราต้องเอารางนี้วาง อ๋อ เดี๋ยวขอดูสิ ปึ๊บ มันต้องเอาวางตรงนี้แน่เลยทุกคนแล้วเพื่อที่จะขึ้นไปแต่ดูเหมือนว่าจะมี monster มาสคอตแปลกประหลาดอยู่ข้างล่างนี้นี่ไง โอเค นี่ครับมันไม่มีบันไดขึ้นไปต่อเพราะฉะนั้น เราไปเอาลังอันนี้มา ลัง Peak Energy เอาเราไม่เข้าใจเราเอาลังนี้ไปใส่ตรง product เลยไม่ได้เหรอ <laughs> แกะถุงมาไม่ได้เหรอ อ๋อ อ๋อไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเราหิว ถ้าเราแอบแกะอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยเย้ย นี่ไงนี่ไงมันไม่ยอมแล้วครับ เป็นมาสคอตที่เฝ้าลัง Peak Energy ดีนะครับกันคนขโมยแน่เลย โอ้ มันจะทุบเรานะครับ อย่านะ เออเราแกะไม่ได้นะครับถ้าเราจะแอบกินเราต้องกินที่มันแกะไว้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวเขานับสต็อก <laughs> เออเป็นพนักงานที่หิวจริงๆไม่ออกไปกินข้างนอกล่ะ เฮ้ยออกไม่ไหวแล้วครับเพราะเราต้องทำงานที่นี่ ไป แล้วที่นี่ก็ไม่มีอะไรให้กินด้วยนะนอกจากอันนี้ Lunchy Product นี้นะครับไปวิ่งไปเลยฮึดฮึดจุ๊บโอเค ขึ้นมาแล้วหวังว่ามันจะขึ้นบันไดมาไม่ได้ ฮึบนี่เราต้องต่อเป็นชั้นๆขึ้นไป เพื่อที่จะเอาเอ่อ Energy Drink นะครับข้างบนไม่ใช่ Energy Drink Peak Energy นะครับ ฮึบ นี่อ่ะขึ้นมาโอ๊ยถูก <laughs> โอ้ยสะดุดง่ายจังโอ้ยแล้วมันก็เฝ้า แกไปไกลๆก่อน ฉันจะเอา Peak Energy ข้างบน เฮ้ยขึ้นได้ไหมไม่ได้ เนี่ยครับมันไม่มีทางขึ้นนะครับ เออเราต้องต่อแบบ ต่อ Peak Energy ขึ้นไปเอา Peak Energy อีกทีงงไหม โอ้ยไปเดี๋ยวฉันแต่งเป็นมาสคอตแทนให้ไหม ไปแล้ววืดจืบโอเค แล้วผีก็ไม่รู้น่ากลัวหรือน่ารักดีนะครับ อ่ะคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับว่ามันน่ารักหรือน่ากลัว <laughs> ไป ปึ๊บอันที่สามไปเลยวืบเราเอามารวมกันไหม เนี่ยมารวมตรงกลางแล้วต่อเป็นชั้นๆขึ้นไป นี่ครับ อืม โอเคโอ้ยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งสะดุดตอนนี้เออจึ๊บอ่ะ แล้วก็เอาอันที่สามนี้ขึ้นไป ฮึบ จำกระโดดได้ไหม เราอย่าตกลงไปก็พอ ไม่งั้นโดนมาสคอตเขมือบแน่เอ้ยเอ้ยเจ้าเอ้ยขึ้นไปอ่าโอเค เราก็วางอันที่สามอันนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ขึ้นไป เราก็จะได้น้ำดื่ม Peak Energy ที่แท้จริงมาแล้วนี่โลโก้ขึ้นมา ก็ไปใส่ใน product เครื่องจักรเมื่อกี้ เอ้ยวืดอาดมาแล้วไปวิ่งฮืดชืบโอเค รอด มาไปเลย ทางไหนทางนี้ ปุ๊บ หวังว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีนะ ไปละเราวิ่งแล้วทางนี้ อึ๊บ โอ้เป็นโรงงานที่ เขาวงกตจริงๆทุกคน ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคมันตามขึ้นมาไหม เฮ้ยมันเฝ้าเครื่องจักร โอ้เหลือชิ้นสุดท้ายนะครับอันนี้ ชิ้นสุดท้ายของ Mr.Beast ปะ เราไปละ เป็นช็อกโกแลตนะครับ เดี๋ยวนะ ทางไปช็อกโกแลต ทางนี้ปะ ไปเปิดไม่ได้เหรอ เดี๋ยว ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ เออหรือว่าทางอื่นฝั่งนู้นหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไง มีแสงฝั่งนี้แสดงว่าต้องฝั่งนี้แน่นอน ไปเลย ใช่จริงด้วยคล้ายๆสีม่วงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นออฟฟิศ อืม นี่อุ๊ยโทรศัพท์ เรียกให้คนช่วยดีไหม ฮัลโหลช่วยหน่อย มันมีเอ่อมาสคอตมาบุกรุกในโรงงาน อ๋อจริงๆเราไม่ได้บุกรุกหรอก เราจะมาขโมยช็อกโกแลตนี่ไง ช็อกโกแลต Mr.Beast อ่าวิ่งง่ายๆ อ้าวไม่ใช่ช็อกโกแลตเหรอ เดี๋ยว เห็นเป็นช็อกโกแลตอ๋อเป็นบัตรออฟฟิศ โอ้ยทำไมหน้าตาเหมือนช็อกโกแลตเลย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาสคอตช็อกโกแลต เดี๋ยว แล้วเราจะหาไอ้สีฟ้าๆมันต้องอยู่ตรงนี้สิ ฮึบ มีไหม มีใครมีเอ่อช็อกโกแลตไหม ช็อกโกแลต Mr.Beast อยู่ไหน ไม่มีฝั่งนี้มีไหมไม่มีไม่มี ที่โต๊ะทำงานไม่มีใครกินช็อกโกแลตเลยเหรอ เดี๋ยว โอ้ มีแต่พัดลม ทางนี้มีไหม แต่เมื่อกี้มันมีมัสคอตตามมาทุกคน เราต้องระวังเอ้ยบัตรใช้บัตรอีกแล้ว บัตรที่หน้าตาเหมือนเอ่อช็อกโกแลต เอ่ออันนี้อันนี้ใช่ปะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อพาร์ทสี่สามหนึ่งสอง กดเลขเหรอ เอ้า นึกว่าใช้บัตร อ่ะโอเคหนึ่งสอง สี่สามหนึ่งสองนะครับไป ได้ไหม เอา เปิดปุ๊บ ฮึบหันซ้ายขวา ไม่มีใครไป เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว ทำไม ทำไมออฟฟิศเป็นอย่างเงี้ยหุย หุยหุยมืดมืด มืด โอเคโอเคโอเคค่อยๆเดิน อะไรอะ ซ่อน ซ่อนจากเจ้าตัวช็อกโกแลตดี้เหรอ เรากินมันไม่ได้เหรอเราต้องซ่อนมันเนี่ยนะ เจ้ามัสคอตตัวนี้ โอเค อุ้ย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 มันว่ามันว่ามันอย่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยวิ่งไวซะด้วย หันมาสิ ไหนดูสิ จะสู้ฉันได้ไหมฉันสายจุกนะ สายจุกเออเฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้า <laughs> ข้างหน้ามิสเตอร์บีน <laughs> มีมิสเตอร์บีนอยู่ <laughs> ตรงหน้าช็อกโกแลตอะทุกคน โอ้ จะกินก็ไม่ได้อะไรเนี่ยใจร้ายจังเลย โอเค ต้องหาวิธีก่อนนะมันมีอาวุธอะไรที่สามารถสู้กับมันได้ไหม ไหนดูซิตรงนี้ เราค้นหานะครับตรงออฟฟิศ มีกริด โอเค กลับก็ได้ มา เราจะไปดวลกับมันต่อ เมื่อกี้ไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับ เออ เฮ้ย มันหายไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ เฮ้ยซ่อน อ้าวไม่เห็นเราเหรอ <laughs> ไม่เห็นจริงอ่ะ นี่เจ้าวัสคอต โอเคเดินเล่นมันเดินเล่นอยู่มันเดินเล่นอยู่ โอ้ยน่ารักอ่ะดูไปดูมาน่ารักเวลามันวิ่ง คึกคักติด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  ปุ๊บ เดี๋ยวนะภารกิจเราต้องหาช็อกโกแลต ตรงนี้ไม่มี เออเฮ้ยตัวนี้แอบได้ปะ ไปยัง เฮ้ย แอบได้ไปแล้วเฮ้ยมันมามันมาอย่าอย่าอย่าเอ้ยจุกจุกก่อนกระโดดวืด เฮ้ยกระโดดข้ามได้เข้าไปเลย มาทางนี้ หาช็อกโกแลตอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยนี่ไง ใช่ปะ หรือว่าบัตรพนักงานอีก เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อน ปึ๊บ อ่า อันนี้แน่เลยหรือว่าบัตรอะ มองไม่เห็นแป๊บนึงนะ เหมือนบัตรเลยทุกคนเฮ้ยไปแล้วอ๋อบัตร โอ้โหเห็นสีฟ้าเป็นช็อกโกแลตโอเค งั้นเราไปต่อวูบก้ม ไปแล้วจุกแล้วครับจุกแล้วไป เราต้องเอาช็อกโกแลตมาให้ได้นะครับเพราะเราหิวมาก ฮึบ อืมแล้วบัตรนี้น่าจะไปใช้ห้องนึงนะ หรือสแกนอะไรสักอย่าง เหมือนเมื่อกี้นะครับตอนที่เราเข้ามา ปะเราหาห้องก่อน เฮ้ยอ่ะอันนี้เหมือนกันเลย ไปแล้วเปิด ฮึบ เฮ้ย มีอะไรไหมไม่มีรอบข้างไม่มีอะไร นี่ไงช็อกโกแลต MrBeast เออ เออ ตบมืออะไร เดี๋ยว what เกิดอะไรขึ้น ไปละ ผีหลอก ผีหลอกทุกคน ไปผีน่าจะหลอกตั้งแต่มาสคอตแล้วล่ะ เอ้า ไม่เปิดให้อ่ะ อืม อืมอ๋อทางนู้น ผิดทาง <laughs> แล้วเบลเลอร์ซะด้วยนะเจ้าช็อกโกแลตแท่นนี้ ไปแล้วอืดอืดมันจะมีมาสคอตตัวหนึ่งนะครับอยู่ในนี้ ขึ้นไปแล้วไม่สนใจแล้วนะครับ เพราะว่าเราหิวมาก และแทนที่จะกินช็อกโกแลตก่อน ต้องรอให้ครบเซตนะครับถึงจะผลิตได้
Treatables accepted.
อ่ะ
Lunchy meal complete. Enjoy your meal packed full of nutrients and be sure to tell all your friends.
ได้ยัง เรียบร้อย แล้วนี่ใช่ไหม
Brought to you by your favorite creator.
ภารกิจเรา โอเคดีออกมาแล้ว product อ่า Lunchy นะครับอันนี้นึกถึงถาดอาหารในวัยเด็กเลยทุกคนที่มันมีตามช่องต่างๆเนี่ย อ่ะโอเค ได้เวลากินแล้วขอกินหน่อยอุ๊ย เฮ้อ เดี๋ยว เจ้าพวกมาสคอต
LOL, we're just kidding.
ไอ้
Get up, it's a
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Lunch Horror นะครับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ต่อตอร์ปิโดด้วยสำหรับคลิปวันนี้เป็นยังไงบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันได้นะครับว่าเอ้ยสนุกมากเลยทุกคนหรือว่าน่ากลัวหรือว่าใครไม่กลัวก็คอมเมนต์ได้นะอ่ะสำหรับขนม MrBeast ก็เป็นยังไงกันบ้าง <laughs> อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันเกมหน้านะครับบ๊ายบาย